สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม พิกัดตอนนี้ก็อยู่ร้านเหมือนเดิมครับผม มามีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับเป็นรถยาวแปดเมตรครับผมเป็นรถบัสพัดลมนะครับชั้นเดียวครับ เป็นรถโรงเรียนครับสายเหลืองครับผม คันนี้เราได้ลากมานะครับไปซื้อโดยช่องสีบุญเรืองนะครับไปซื้อมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคันนี้ ลากมาเห็นว่าเครื่อง เครื่องเสียครับตัวนี้เห็นว่ามีรอยถอดท้องอ่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ อันนี้เอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยนะครับทะเบียนยังไม่ขาดนะครับทะเบียนยังไม่ขาดทะเบียนขาดมาแล้วครับผมสามสิบกันยา สองห้าหกหกนะครับผมอ่า ก็มาต่อสามสิบ อ่าไม่ขาดครับสรุปไม่ขาดครับผมทะเบียนยังไม่ขาดเป็นหกหกละ ตัวนี้เป็นคัสซีของ Isuzu นะครับ Isuzu ขึ้นต้นเลขหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ เป็นป้ายทะเบียนสี่สิบนะครับรถส่วนบุคคล เหมาะสำหรับไปทำร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกัดตัดผมแล้วก็ร้านกาแฟรถบ้านได้หมดนะครับเพราะว่าเป็น ทรงคลาสสิกทรงโบราณอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นยางขอบยี่สิบนะครับตัวนี้ใช้เป็นยางขอบยี่สิบ ตัวนี้แต่ก่อนน่าจะเป็นรถแอร์นะครับแต่ก่อนน่าจะเป็นรถแอร์แล้วก็มาแปลงเป็นพัดลมนะครับมีเครื่องท้ายตัวหนึ่งด้วยนะครับผมอยู่ด้านหลัง ตอนแรก กะว่าจะไปขับมานะครับก็คุยกันว่าเครื่องดีนะครับผม พอไปถึงรถแล้ว เครื่องพังนะครับก็เลยคุยราคากันใหม่ ตกลงราคากันใหม่แล้วก็ได้ทำการลากมานะครับ อ่านี่ครับถอดฝาสูบถอดท้องอ่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu หก บี ดี หนึ่ง ฝาดำแล้วก็เป็นเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับผม เกียร์น่าจะเป็นเกียร์ล็อกห้าเกียร์ครับผมอ่าเกียร์เป็นเกียร์ล็อกห้าเกียร์เดินหน้านะครับ เป็น เป็นเครื่องท้ายนะครับคันนี้เป็นเครื่องท้าย ผม โอ้เปิดไม่ได้ ตอนแรกผมก็นึกว่าเครื่อง ที่อยู่ท้ายเป็นเครื่องแอร์นะครับที่ไหนได้ก็เป็นเครื่อง เครื่องรถจริงๆเลย เป็นรถเครื่องท้ายนะครับสรุปเป็นรถเครื่องท้าย ไหนว่าเห็นว่ามีเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู เห็นซีเรืองบอกว่ามีเครื่องอีกตัวหนึ่ง ผมก็เลยพูดไปว่ามีเครื่องสองตัว ผมนึกว่าเป็นเครื่องแอร์นะครับอยู่ตรงท้าย ที่ไหนได้ก็เป็นเครื่องรถเลย แล้วไอ้เครื่องอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนนะครับไปดูก่อน โอ้มีเครื่องตัวเดียวเหรอวะ เครื่องหน้าก็ไม่มีเครื่องกลางก็ไม่มี ก็สรุปว่าเป็นเครื่องท้ายครับมีเครื่องตัวเดียวนะครับผม ต้องขอโทษขออภัยที่ล่ำผิด <laughs> จะเป็นเครื่องหน้าเครื่องท้ายเครื่องกลางทำเป็นรถบ้านได้หมดนะครับผม อ่า ภายในกว้างนะครับภายในกว้าง เอาเบาะออกเนี่ยยิ่งโล่งเลยกว้างเลย กว้างน่าจะสองเมตรกว่านะครับ แน่นอน ความกว้างนะ ความยาวของรถก็อยู่ประมาณแปดเมตรครับ ความกว้างของรถเนี่ยสองเมตรกว่าแน่นอนครับจากซ้ายไปขวา ความสูงก็จะอยู่ประมาณ เอ่อตอนนี้ ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าได้ความสูงจากพื้นนะครับ อีซูซุทั้งคันนะครับคันนี้ กระจกด้านหน้าแตกร้าว ด้านซ้ายครับผม มีประตูขึ้นลงหน้าหลัง สองทางนะครับ เข้าใหม่นะครับเข้าใหม่ คันนี้ สงสัยน่าจะจะถอดซ่อมนะครับผมก็เลยไม่ซ่อม พื้นปูด้วยพื้นไม้นะครับเป็นพื้นไม้ อะไร ช่องเก็บของ อือฮึ อันนี้เป็นเฟืองท้ายของ Isuzu นะครับ Isuzu ที เอ็กซ์ ใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับผม สภาพยางก็ไม่ค่อยสวยนะครับผม อ่ายางเส้นนอกก็ เส้นใน เส้นในสวยครับเส้นในสวย เส้นนอกพอใช้ได้ครับ โอ้แดดร้อนครับตอนนี้มันเป็นพื้นปูนด้วยครับเป็นพื้นปูนซีเมนต์ด้วย ยิ่งยิ่งร้อนไปอีกนะครับผมพื้นปูนมันจะร้อนกว่าพื้นดินนะครับ ผมนึกว่ามีเครื่องสองตัว ก็ได้ยินแต่สีบุญเรืองพูดบอกว่ามีเครื่องสองตัว ผมก็นึกว่าเครื่องตัวนี้ เครื่องท้ายเป็นเครื่องแอร์ เป็นเครื่องหน้าที่ไหนได้ มีเครื่องตัวเดียวเป็นเครื่องท้ายนะครับ เป็นเครื่องรถวิ่งเลย สภาพยางด้านขวาก็พอใช้ได้นะครับ คัดซีใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นคัดซีโค้ง โค้งตามรูปเลย อ่า เป็นถังลมน่าจะเป็น ทิฟฟี่แยกหรือว่าใช้น้ำมันดันลมนะครับ เดี๋ยวผมไปดูกัน ดูแป้นก็รู้ครับผม ดูแป้นเหยียบก็รู้ ถ้าเป็นทิฟฟี่ของแท้ก็โอ อันนี้เป็นเบรกทิฟฟี่นะครับ เป็นระบบเบรกทิฟฟี่ พวงมาลัย power นะครับ คาหน้าก็เป็นของ Isuzu ที เอ็กซ์ เลยนะครับผม น่าจะเอายางอะไหล่เส้นนี้น่าจะเอาไปจากร้านเรานะครับ ไปเปลี่ยนลากมานะครับ <coughs> ใครชอบสายเหลืองนะครับ ก็กินกลางเข้ามาได้นะครับผม ขายไม่แพงนะครับผม ขายไม่แพง รบกวนโทรมาสอบถามได้นะครับ หรือว่ากินกลางเข้ามาได้ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ถ้าไม่อยากโทรมาก็แอดไลน์เข้ามาสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับคันนี้ เอกสารชุดโอนเรียบร้อยเป็นป้ายจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยครับ